Vai kiloissa, niin, niin tekisi yhden kattilallisen.
ไหนขอดูหน่อย
Minulla on tämmönen, sulla on paljon pienempi toi.
โอ้โห เยอะอะลูกพี่ใหญ่มากเลยดู
Sulla on
อืมมันจะเป็นแบบว่ามีความเป็นขนนิดนึงอะ เวลากินเข้าไปก็นึกถึงแต่ข้อดี อ่อนวัยอ่อนวัยหน้าเด็กหน้าเด็กอะไรประมาณนี้ ทุกคนสวัสดีค่ะกลับมาเจอกับบีอีกแล้วบีกำลังจะออกนอกบ้าน <laughs> ถ่ายให้ดูตั้งแต่ในบ้านเนี่ยแหละเพราะว่าออกข้างนอกบ้านอ่ะอาจจะไม่สวัสดอาจจะไม่ได้สวัสดีกันเออเพราะว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะรีบนะคะบีจะพาทุกคนออกไปเก็บ marjaaronia นะคะ marjaaronia แล้วก็เดี๋ยวพี่ติ๊กอ่ะจะทำเป็นน้ำผลไม้ให้ทุกคนดูด้วยนะแต่ตอนนี้บีจะไปเก็บข้างบ้านเพื่อนบ้านทุกคนเขาเรียกไปเก็บเนาะก่อนที่มันจะอ่าอากาศเย็นไปมากกว่านี้นะคะเราไปเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเยอะขนาดไหนอันนี้ก็คือภาชนะของบีก็จะมีแค่นี้ค่ะแต่ของพี่ติ๊กอะเป็นถังใหญ่ออกไปแล้วจ้ะปะแดดออกก็ได้เดี๋ยวบีออกไปข้างนอกในแดดออก สวยมาก หน้าบ้านบีเอง
Nyt juteltiin, että minä en ole vielä ehtinyt
ดูพี่ติ๊ก อยู่เพื่อนบ้านนะ <laughs> อยู่ เพื่อนบ้านดูให้พี่ติ๊กเก็บดูสีมันจะเปลี่ยนแล้วทุกคน
käymään tässä. No.
สวยมากดูสี
Ha, eikö? Lähteessä.
โอ้ดูสวยอยู่
Mitä?
ดูสวย นี่โอ้โห ทุกคนสีสวยมาก อืม นี่แดด อร่อย พี่ชอบเดี๋ยวไปทำพริกเกลือกินกันด้วย อืม
En mä tiedä, mitä sä niin näistä meinaa tuunata, mutta... Mutta mä ajattelin, että jos mä saisin semmoisen, mitä siinä nyt oli sitten, oliko se litroissa vai kiloissa, niin, niin tekis yhden kattilallisen kokeeksi. Miltä maistuu aroniamehu.
อืมให้พี่ติ๊ก เก็บ
Mitä vaan.
นี่
Mm.
เดี๋ยวให้พี่ติ๊กเก็บเลยทุกพี่ อืมเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวให้ดูไอ้นี่เนี่ยค่ะ ดูลูกเขาโอ้สีสวยมากตอนนี้ ดูลูกลูกแบบดำแบบ เนี่ยเลยค่ะเห็นไหม เนี่ย อืมนะ เดี๋ยวบีค่อยจะไปเด็ด แบบนี้ออกอีกทีที่บ้านนะตอนนี้ก็คือแบบรีบเก็บก่อน อืม อืม ลูกใหญ่มากเลยลูกใหญ่กว่าที่บ้านหมออีกอะทุกคน ใหญ่ใหญ่ บ้านหมอยังลูกเล็กกว่านี้นี่
Tätä aitaa en, en tullut kysymään. Täytyypä kysyä. Josko sitten. Siis tämähän, tämähän kärsis varmaan sen, vaikka vetäisi tän ihan matalaksi.
Mm.
Pitäisiköhän tätä, Maria, pitäisikö tätä laittaa mökille joku aidan?
Ihan hyvä.
Kun tämähän on nimittäin niin kuin matkamakella, kun Veksillähän on siinä rajalla.
Joo.
Ja Veksillä kuitenkin niin kuin ihan hyvin.
Mm.
Et, et se maa ei ole. Mm. Huomasitko? Yhtään.
เออ นี่ค่ะ นี่ โอ้ยดี อืม ดู นี่ค่ะ โอ้ยสวยมาก โอ้โห marjaaronia ดูค่ะ อ้าว อืม นี่ ข้างบน ข้างบน ข้างบน
Kyllä tätä varmaan pitäisi se puoli ämpäriä olla.
อืม นี่ ติด
Puoli ämpäriä olla sitten, kun Bee putsaa vielä nää.
อะไร โอ้ นี่ นี่ โอ้ สวยมากทุกคน สวยสวย สีก็สุดเลย ดูสิ โอ้ ดี ดีมาก อืม นี่ โอ้ย ดีงาม อืม เต็ม เก็บไปด้วยกินไปด้วย อืม วิตามินสุด สุดมาก เต็มแล้วพี่ติ๊กนะ ลูกพี่ เดี๋ยวลูกพี่จะทำ น้ำผลไม้ให้เรา เดี๋ยวจะลองเอาไปทำอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เพราะเพราะตอนนั้นอะทำอ่า red currant ใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ เพราะตอนนั้นทำ cloudberry เออ cloudberry แล้วก็เดี๋ยวครั้งนี้จะทำเนี่ยแหละ ไอ้ลูกนี้ นี่นะคะ โอ้ นี่
Kauheasti
เอ๊ะไฮตามินาปุสซาม
Eihän, eihän minulla ollut.
อืม มันจะเปรี้ยวๆฝาดๆเปรี้ยวๆฝาดๆหวานๆคือทุกรสชาติอ่ะ อืมมันข้างในเยอะแยะเลย ข้างในแล้วก็ลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลยข้างในอ่ะ แต่คือมือเอื้อมไปไม่ถึงทุกคน อืม จึง นี่ อุ้ยทุกคนมันสวยมากจริงนะ ใบมันอะสวยสวยแบบเหลืองแบบเหลืองมากอะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะร่วงหมดละเข้าหน้าหนาวแล้ว
No.
นี่ไหนพี่ติ๊กเอามาดูซิ ไหนขอดูหน่อย
Minulla on tämmönen. Sulla on paljon pienempi toi.
โอ้โห เยอะอะ ลูกพี่นี่ประมาณนี้บี
Sulla on aika vähän. Mm.
ไปไปกลับบ้านเราอะ เดินไปสามก้าวก็ถึงบ้าน โอ้โหดู โอ้โหทำไมไม่เก็บฝั่งนี้ล่ะลูกพี่ดูฝั่งนี้สวยมาก โอ้โห โอ้โห อดไม่ได้ เก็บก่อน นี่ โอ้โหเอาฝั่งนี้ลูกพี่ไม่เก็บเลย โอ้โห นี่ฝั่งนี้เยอะ จี นี่ทุกคน โอ้โหไปะ ไปเราอ่ะอุ้ยข้างบนเพียบ นี่ โอ้โห ใหญ่ๆงั้นเลย นี่ นี่แล้วก็เดี๋ยวจะเอาอีกอันนึงก็พอละ กลับบ้านละไป เดี๋ยวไปต้มกันนะคะ ไป ทุกคนจ๋ากลับเข้ามาในบ้านแล้วนะเมื่อกี้แอบเด็ดไปนิดนึงเพราะว่าเข้ามาแล้วรู้สึกเย็นมากเลยบีก็เลยว่าเออไปรีบเอาผ้าพันคอมาเนาะแอบมีน้ำมูกนิดนึงมาเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวบีจะให้ดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะบอกถึงว่าทำไมเราควรกินmarjaaroniaนี่นะคะก็มันจะเป็นคล้ายๆบีไม่เรียกว่าบีไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรเป็นผลไม้หรือว่าเป็นเบอร์รี่อะทุกคนเออนั่นน่ะเดี๋ยวบีก็ขอเรียกmarjaaroniaละกันเนาะอืมนั่นน่ะเดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงควรกินแล้วทำแบบไหนถึงจะอร่อยอะไรยังไงประมาณนี้เนาะอืมก็ที่ฟินแลนด์เนาะ ถ้าใครอยู่ที่นี่ก็คงจะรู้แหละว่าคนฟินอ่ะเขานิยมปลูกนิยมปลูกสิ่งนี้เพื่ออะไรแต่คือไม่ค่อยนิยมกินกันเท่าไหร่เออนิยมปลูกสิ่งนี้เพื่อเอาไว้ทำรั้วบ้านทุกคนเออไว้ทำรั้วบ้านเพราะว่า มันจะมันสามารถที่จะตัดรั้วให้มันตรงได้ให้มันโค้งได้อะไรเงี้ยตามที่เราต้องการได้เออปล่อยให้มันสูงก็ได้หรือไม่ก็จะตัดให้มันต่ำๆก็ได้ก็คือได้ทุกอย่างเลยนะคะก็คือเพื่อนบ้านเนี่ยส่วนมากที่เนี่ยจะเป็นเอ่อไม่ค่อยได้เป็นรั้วแบบเหมือนกับที่บ้านเราอะทุกคนเขาไม่ได้ทำแบบรั้วสูงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะอะไรที่เป็นธรรมชาติเนาะก็จะเห็นแบบว่าmarjaaronia เนี่ยเป็นอ่าเป็นเป็นไม้พุ่มนะคะเป็นไม้พุ่มพอมันออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นกิ่งก้านอะไรกิ่งกิ่งก้านกิ่งกิ่งก้านเออกิ่งก้านนะคะเออเนี่ย ต่อไปทุกคนมันก็จะแตกเป็นกิ่งก้านออกไปนะคะแล้วก็ไอ้ลูกเนี้ยมันก็จะอยู่ตรงที่มันแตกออกเป็นกิ่งก้านเออนั่นแหละก็นั่นนะคะเขาก็จะปลูกกันเยอะนะคะที่ฟินแลนด์เอ่อแล้วก็ เอ่อเบียร์ไปเก็บ ที่ของเพื่อนบ้านมาอย่างที่เห็นนะคะไอไอตัวนี้นะทุกคนตามที่เขา วิจัยมาแล้วเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันมีวิตามินเยอะมากมากๆเลยทุกคน เอ่อเขาบอกว่า marja ก็คือแบบว่าพวกเบอร์รี่อะไรสีดำแบบเนี้ยทุกคนมันจะมีวิตามินเยอะเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่แล้วก็marjaaronia รวมไปถึงยัวลุกกะยัวลุกกะจะเป็นคล้ายๆแบบมันจะเกิดอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่แต่ว่าจะไม่ค่อยเจอมากเท่าไหร่ แล้วเขาก็บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ดำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เรากินกินกันอยู่เนี่ยไอตัวเนี้ยmarjaaronia เนี่ยเป็น ผลไม้เป็นเบอร์รี่ที่มี สารที่ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าเบอร์รี่ตัวอื่นนะคะตัวนี้คือแบบว่า the best เลยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้เราว่า ช่วยยับยั้งริ้วรอยแล้วก็ทำให้เราบอกว่าเออแบบดูหน้าเด็กก่อนวัยอะไรประมาณนี้อืมอันนี้บีอ่านตามนี้เลยนะคะ <laughs> ตามนี้อันนี้ก็คือที่หมอเขาวินิจฉัยมาบีก็เลยจะบอกทุกคนไปในตัวนะว่าเออมันมีสรรพคุณอะไรบ้างก็อยากจะบอกต่อนะอืมแล้วเขาก็บอกว่าทำไมเราถึงควรจะกินตัวนี้นะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี ได้รับ สารต้านอนุมูลอิสระที่ดีแล้วเนี่ย มันยังรวมไปถึงว่า ทำให้เราเกิดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งอ่ะน้อยลงทุกคนนะคะน้อยลงแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือตามที่หมอบอกมานะก็คือว่ามันช่วยลดความดันโลหิตนะคะแล้วก็รวมไปถึงลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะคือแบบว่าดีมากๆเลยเขาก็เลยให้แนะนำกินสดนะคะทุกคนไม่ต้องเอาไปต้มหรือนู่นนี่นั่นแต่ว่าคนฟินแล้วเนี่ยเนื่องด้วยว่ารสชาติเขาอะ จะมีรสชาติเปรี้ยว ขมนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ จะจะไม่ค่อยอร่อยถูกถูกปากเท่ากับไอ้บลูเบอรี่ทุกคนอืมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนก็เลยไม่ค่อยนิยมกินเท่าไหร่ทุกคนหลายคนก็กินแต่ว่า แต่ถ้าเปรียบเทียบจะให้กินแบบบลูเบอรี่กับอันเนี้ยอันไหนเขาก็เลือกบลูเบอรี่อยู่แล้วใช่ไหมอืมนั่นแหละก็นั่นนะคนก็เลยแบบจะกินน้อยกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนก็เลยนำไปทำแยมแล้วก็ทำน้ำผลไม้มากกว่านะคะแล้วก็แบบเออใส่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในวันนี้พี่ติ๊กก็จะทำนะคะน้ำผลไม้อันเนี้ย จะเป็นวิธีการทำ น้ำผลไม้ที่ วันนั้นที่บีให้พี่ปาไปนะคะถ้าใครได้ดูคลิปพี่ปานะพี่ปามาเยี่ยมบ้านบีเงี้ยเออก็เลยให้น้ำผลไม้คาวเบอรี่ไปนั่นแหละก็เดี๋ยววันนี้พี่ติ๊กจะทำเอ่อจะลงวิธีการทำให้ดูเออจะทำให้ดูว่าทำยังไงนะคะในสูตรของพี่ติ๊กเองเออคือมันอร่อยมากเลยทุกคนแต่แน่นอนแหละรสชาติอาจจะแบบว่า ไม่ไม่เหมือนกันกับคาวเบอรี่แต่ว่าโดยรวมก็น่าจะโอเคค่ะบีว่าเพราะปกติแล้วอะทุกปีอะบีก็จะไปเก็บที่บ้านหมอใช่ไหมอืมบ้านหมอก็จะลูก เนี่ยลูกใหญ่ประมาณนี้ทุกคนอืมมันจะมีแบบว่าเนี่ยรุ่นดูอันไหนใหญ่กว่าอันนี้ใหญ่กว่านี้ดูนะคะนะ อืมนั่นแหละเขาแนะนำมากเลยคือหมอแนะนำมากเลยเพราะว่าแต่ว่ารสชาติไม่ถูกปากเนาะอย่างที่บีบอกไปรสชาติไม่ถูกปากคนอะไรเงี้ยมันไม่ได้หวานเท่ากับว่าพวกบลูเบอรี่อะไรเงี้ยเออนั่นแหละคนก็เลยเออไม่ค่อยกินกันอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะอุ้ยมัน superfood ดีๆนี่เองทุกคนอืม เขาบอกว่าประเทศที่ปลูกเยอะก็จะมี โปแลนด์นะคะโปแลนด์แล้วก็ เวนายาก็คือรัสเซียรัสเซียก็ก็จะกินเหมือนกันก็เหมือนกันอะบางคนชอบบางคนไม่ชอบแต่คือว่ามันก็จะเยอะอะไรเงี้ยจากที่แบบบีอ่านอะไรเงี้ยนะอืมแล้วก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกทุกคนว่า มีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรเพิ่มเติมที่น่าสนใจ หรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะบอกทุกคนอีกทีนึง อ๋อเขาบอกว่าไอการที่เรากินไอเนี่ยไอลูกเนี้ยทุกคนมันทำให้เราอารมณ์ดีแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คลายมันจะมีสารตัวหนึ่งที่ทำให้คลายความตึงเครียดอะทุกคนเออเขาบอกเนี้ย มีสารตัวหนึ่งทำให้แบบว่าคลายความตึงเครียดอะไรเงี้ย เออเนาะ เอ้ยบีกินทุกปีก็อาจจะใช่นะเนี่ย หรือว่ายิ่งเครียดกว่าเดิมอืม อืมเขาบอกถึงว่า ถ้ากินบ่อยๆอ่ะก็คือความจำอ่ะจะดีขึ้นอืมความจำจะดีขึ้นทุกคนแล้วก็ hidastaa ikäänty ikääntymistä ก็คือว่า ทำให้แก่ช้าลงอะไรประมาณนี้ทุกคนเออทำให้แก่ช้าลงประมาณนี้เลยค่ะที่ บีอ่านเนาะเออดีมากเลยอ่ะ มันจะมีแบบแปดข้อที่หมอบอกมาอะไรเงี้ยทุกคนบางอันมันก็แปลยากๆบีก็ไม่ได้แปลทุกคนฟังไม่รู้จะอธิบายเป็นภาษาไทยว่าไงแต่โดยรวมมันก็คือซุปเปอร์เบอร์รี่นั่นเองทุกคนหรือในภาษาฟินเขาจะเรียกว่า supermarja supermarja นะคะ สุดท้ายท้ายสุดเขาบอกว่า มันมีผลดีต่อร่างกายมากกว่าผลเสียนะคะคือมีแบบ runsaasti เขาบอกว่า Happamalla ja hieman kitkerän makuisella marjalla on tutkimusten mukaan runsaasti terveyshyötyjä ก็คือแบบว่า ความเปรี้ยวแล้วก็มีความขมนิดหน่อย ของเบอร์รี่ชนิดเนี้ยจากการสำรวจจากการ วินิจฉัยแล้วเนี่ย มันมีผลดีต่อสุขภาพนะคะมันดีมันมีผลดีต่อสุขภาพมากๆเลยทุกคนเออประมาณนั้นเลยค่ะโดยประมาณที่แปลได้อืมประมาณนั้นเลยโอเคถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวบีขอเด็ดอย่างรวดเร็วแล้วก็เดี๋ยวเรารอพี่ติ๊กนะคะพี่ติ๊กกำลัง วางแผนจะทำ <laughs> เอ่อหลังบ้านเป็นกระจกอยู่ทุกคนเออเดี๋ยวปีหน้าก็คงได้เห็นบ้านเราข้างหลังบ้านนะคะเพราะว่าเราเพิ่งย้ายมาอยู่ใช่ไหมมันก็ต้องบอกว่า ปีต่อปีทำแต่ละอย่างอะไรเงี้ยทุกคนเพราะว่า คือมันหนาวเร็วเนาะมันหนาวเร็วอ้าวจะทำจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น plan ปุ๊บอ้าวหมดหน้าร้อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยต้องก็เลยต้องบอกว่าเออ plan แบบ หน้าหน้าร้อน summer หน้าอะไรประมาณนี้ทุกคน <laughs> ที่ฟินแลนด์ก็จะเป็นอย่างเงี้ยถ้าถ้ามีอะไรรีบทำต้องรีบทำช่วงหน้าร้อนเลยทุกคนอืมอาจจะแบบเสร็จสองอย่างถ้าเป็นแบบว่าพวกโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆเงี้ยอาจจะเสร็จอย่างสองอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็ต้องเป็นอีกปีถัดไปโอ้โหทุกคนดูใหญ่มากเลยดู อืมมันจะเป็นแบบว่ามีความเป็นขนนิดนึงอ่ะอืมนี่นะคะแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าระคายเคืองปากอะไรนะคือมันดูแลดูเป็นขนเฉยๆอืมไม่รู้สึกอะไรเลยอืม อืมลูกใหญ่ดีมากทุกคน เนื่องด้วยว่ามันเย็นมันก็เลยทำให้กินง่าย มันเย็นนะเนี่ยข้างนอกตอนนี้ที่เราไปเก็บนะสิบองศาค่ะ มันเย็นนะเดี๋ยวตอนกลางคืนก็ลบหนึ่งองศาอืม อ่ะเก็บด่วนจ้ะ จะได้ไปทำกันสักทีรู้สึกกลัวคุยนานมาก เวลากินเข้าไปก็นึกถึงแต่ข้อดี อ่อนวัยอ่อนวัยหน้าเด็กหน้าเด็กอะไรประมาณนี้ หน้าเด็กหน้าเด็กอ่อนไปอ่อนไป อืมป้องกันมะเร็งอะไรไปอืม ดีมากเลยอ่ะอันนี้ถ้าจะหวาน อืมอืมอันนี้รสชาติดีขอเก็บไปกิน อันใหญ่ๆแบบเนี้ย อ่ะบีลืมให้ดูไปทุกคนอุตส่าห์เอามาตั้งข้างอันนี้หมอที่ทำงานเก็บมาให้บีบีไม่ไปเก็บสักที ค่ะ อันนี้อันแดงๆก็คือมารยา ปีลายันมารยานะคะอันนี้เป็นรุ่นที่แบบว่ากินอร่อยอันนี้เป็นมะแก่ ปีลายันมารยา อันนี้จะออกเป็นสีชมพู จะต่างจากต้นที่เราเห็นโดยทั่วไปตามท้องถนนนะคะอันนี้เขาเรียกว่ามักแกปีลายันมาเรีย นี่หมอเก็บมาให้บีนะลูกเหมือนกันทุกคน เดี๋ยวเราลองชิมของบ้านหมอดู อืม ทุกคน ต่างกันมากของบ้านหมออร่อยจริงๆอันนี้น่าจะเป็นพันธุ์วิงกิ้งนะคะ เพราะว่ามันหวานอืม มันจะมีสองสามสายพันธุ์นั่นแหละที่บอกว่าคนนิยมปลูกกันอืม พันธุ์วิงกิ้งมันจะอร่อย อืม บีจะเอาของหมอดีกว่ารู้สึกอร่อยกว่าเยอะเลยอะ ทำพริกน้ำปลา อืม อ่ะอันนี้ก็เก็บ อืม ล้างออกง่ายเนี่ยล้างออกง่าย ล้างก็หลุดออกหมดเลยไม่เหมือนบลูเบอร์ไม่เหมือนบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่จะติด